สวัสดีครับเจนะ Bitcoin Miner นะครับวันนี้นะครับเราก็มารีวิวนะครับ แอล สาม Plus นะครับตัวใหม่นะครับซึ่งที่มารีวิวใหม่เพราะว่าเครื่องล็อตหลังนะครับอาจจะไม่ได้โลโก้กับกล่อง Bitmain แล้วนะครับผมก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพราะว่าแต่ว่าจะแจ้งลูกค้าก่อนนะว่าใครไม่ได้อะไรไงนะก็ อาจจะเปลี่ยนเป็น refurbished นะครับ แทนมันก็จะมีโลโก้อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันยังขุดได้เหมือนเดิมไหมแล้วก็ บอร์ดข้างในเป็นยังไงนะครับ นี่ครับก็เป็นเครื่องนะครับที่เราเปิด test มาสักพักละนะครับประมาณเจ็ดนาที นะครับ ตัวนี้นะครับออกสิบห้านาทีละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันก็ ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับก็ ก็คือใหม่นะครับ แต่ว่าตัวของ การ์ดนะครับเดี๋ยวเรามาดู อันนี้คือเครื่องที่เรา แกะออกมาเหมือนกันนะครับ มันก็จะเป็นที่เราเปิดให้ดูครั้งที่แล้วนะครับที่แกะกล่องนะครับก็คือเป็น เอ่อ บอร์ด แอล สาม Plus Pro นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะ เอ่อบอร์ดก็จะเป็นก็บอร์ดใหม่อยู่นะครับเป็น Pro เนี่ยยังไม่มี ออกมาก่อนหน้านี้เลยนะครับ ตัวด้านหน้านะครับก็เป็น sink นะครับ ก็ไม่มีรอยแกะเกิดอะไรนะครับใหม่อยู่ แล้ว control ล่ะ control เดี๋ยวเราถอด control ให้ดูนะครับ ตัวนี้ถอดต้องระมัดระวังนะเพราะว่า sink เนี่ยหลุดง่าย ตัวนี้ถอดด้านบนนะครับ control ก็คือมันจะมีตัวของแจ็คด้านบนนะถอดให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็มีแง่งสองอันนี้นะครับกดง้างออกนะครับ แล้วก็ดึง control ออกมานะครับ ปึ๊บ control ก็นี่ครับ เป็น control ใหม่อยู่นะครับ ก็ จะ เป็น ตัวของ แอล สาม Plus Pro เหมือนกันนะครับ งั้นต่อไปนะครับอาจจะไม่ได้ตัวของ Bitmain ของ แอล สาม อาจจะไม่ผลิตแล้วนะครับ อาจจะเป็นตัว บอร์ดนะครับ control กับการ์ด แอล สาม Plus Pro นะครับ ในรุ่นของของใหม่นะครับ แต่ถ้า refurbished เนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมเอาเครื่องให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเครื่องของ refurbished นะครับ เครื่อง refurbished ก็ จะเอ่อ เดี๋ยวเอาเลขออกก่อนเดี๋ยวหาว่าใบหวยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่อง refurbished ก็จะมีโลโก้ครบอยู่นะครับ ตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวเราแกะดูข้างใน กันนะครับ refurbished อ๋อก่อนอื่นก่อนไป refurbished นะครับ เรามาดูแรงขุดก่อนว่า แอล สาม Plus Pro เนี่ย แรงขุดเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอสลับหน้าจอไปที่ ตัว ปึ๊บนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแรงขุดของ แอล สาม Plus Pro นะครับ ก็จะเป็น ห้าร้อยสี่ Mh นะครับ ก็คือตามสเปคเดียวกับ แอล สาม Plus นะครับ แล้วก็มี สี่ การ์ดเหมือนกันนะครับ เครื่องก็ไม่ค่อยร้อนมากนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ กว่าองศา แต่ถ้าเกิดเอ่อในอุณหภูมิตอนนี้มันน่าจะประมาณ ยี่สิบ ห้า นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หรือ เจ็ด ยี่สิบหก อะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ และ ความเร็วพัดลมนะครับอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย รอบนะครับ ตัวนี้ก็เซตอยู่ที่ เอฟ ทู Pool แต่เราสามารถเปลี่ยนเป็น เวีย ก็ได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะลองเปลี่ยนให้ดูก็ได้นะครับ ตัวนี้ตั้งค่ายังไงนะครับ ก็ไปที่ วี ไอ บี ที ซี นะครับ นี่ครับ แล้วก็ ไปที่ Pool นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Litecoin นะครับ Litecoin แอล ที ซี แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะ เกาะตรงนี้เลย แล้วก็มาใส่นะครับ บรรทัดแรก อันนี้มันก็จะมีเมนูเหมือนที่เคยรีวิวไปแล้วนะ ก็ System Config Status นะฮะ แล้วก็ Network นะครับ Config ก็ใส่นะครับ นี่ ใส่พูลงไปนะครับ Copy ตรงนี้ก่อนนะ เมื่อกี้ไป Copy ผิด อ่าเราตั้งชื่อ แอล สาม ไว้ แค่นี้นะครับ ก็คือใส่ตัวของ pool นะครับ แล้วตัวนี้มาจากไหนก็มาที่ via นะครับ ใช้ชื่อตรงนี้นะครับก๊อปตรงนี้มานะครับ มาใส่ไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วตามด้วยจุดแล้วก็เป็นชื่อของเครื่องนะครับ ส่วนตัวนี้ใช้ค่าเดิมมันเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ก็รอเครื่องทำงานนะครับ เครื่องตอนนี้ยังไม่ทำงานมันจะขึ้น socket connection นะครับ fail ก็คือยังไม่ connect นะครับ บางคนบอกว่า เอ้ย มันขึ้น connect fail เป็นที่อะไร คือมัน connect pool ไม่ได้นะครับ หรืออาจจะสาเหตุอื่นๆ หรือยังไม่ connect นะครับ ก็ต้องรอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งนะครับในการ connect pool ตัวนี้ก็ระหว่างรอ connect ก็เดี๋ยวให้ดูเมนูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ System ก็จะมีเมนู Overview ข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยน password ที่ admin นะครับ แล้วก็ Monitor ก็คือดู process ดู log การทำงานนะครับ ว่าชิปมาครบไหมอะไรอย่างนี้ดูตรงนี้ได้นะครับนี่ก็มา เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง นะครับ อัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับ ก็สามารถรีเซ็ตได้ อัปเกรดเฟิร์มแวร์ได้นะครับ เลือกเฟิร์มแวร์แล้วก็กดแฟลชนะครับ reboot เครื่องนะครับ แล้วก็เอ่อ Blink แอล อี ดี หาเครื่องนะครับ ว่าเครื่องนี้คือเครื่องไหนนะครับ config แล้วก็ในแล้วก็มาที่หมดแล้วนะครับตรงนี้แล้วก็มาตรงเมนู config นะครับอ่ะตอนนี้ System หน้า System มันเป็น ถ้ามา connect ได้มันก็จะขึ้นรุ่นรุ่นโมเดลนะครับ เรียบร้อย แล้วก็มาดู status นะครับ ก็นี่ครับ แรงขุดก็อยู่ ห้าร้อยเจ็ด ที เอช นะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับตัวนี้นะ อันนี้เป็น real time จะค่อยๆขึ้นนะครับ มีขึ้นลงบ้าง แต่แรงขุดเฉลี่ยนะห้าร้อยเจ็ด ที เอช นะครับ ก็ขุดเข้า via แล้วนะครับ ขึ้นอะไรแล้ว ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ว่าขึ้นอะไรนะครับ แล้วก็เช็คที่อุณหภูมิชิปนะครับ ว่าปกติไหมนะครับ ไม่สูงเกิน เจ็ดสิบ นะครับ ตัว แอล สาม พัทนะครับ แล้วก็แรงขุดนะครับ จะแยก Card แล้วก็ตัวชิปนะครับ เจ็ดสิบสอง ชิปต่อ Card นะครับ ประมาณนี้นี่ขึ้นไป หนึ่งร้อยเก้า เอ็ม เอช ละนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้นะหนึ่งร้อยสิบสาม ด้วยนะครับ ก็ปกติดีนะครับ แล้วก็เมนูต่อไปก็คือ Network นะครับ ตัว Network ก็จะมี ไอ พี address แมค address แล้วก็ Subnet Mask นะครับ แล้วก็ Host name เปลี่ยนชื่อเครื่องเวลาสแกนนะครับ แล้วก็สามารถ fix ไอ พี ได้นะครับ ก็ต้องตั้ง ไอ พี ตามนี้นะ Subnet Mask Gateway นะครับ ไว้ fix ไอ พี ที่เหลือก็ไว้ ping หา เอ่อ ไว้ ping หา pool นะครับ ว่าติดต่อ pool ได้ไหม ออกเน็ตได้ไหม โอเค ก็ประมาณนี้นะ ห้าร้อย เอ็ม เอช บวกลบนิดหน่อยนะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่อง แอล สาม พัทใหม่เทียบกับตัว refurbished นะครับ refurbished เนี่ย จะมีบ้างนะครับที่มี คราบตรงช่องเสียบเนี่ยมีบ้างนะครับ แล้วก็การ์ด ก็จะมีเอ่อมีบ้างแต่ว่าออกมาสภาพก็ค่อนข้างใหม่นะครับนี่ refurbished นะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับตัวการ์ด ของ refurbished ดู นะครับ เดี๋ยวผมขอเอาที่แกะก่อน อ๋อลืมเปลี่ยนกล้องนะครับ นี่ อันนี้นะครับ refurbished เดี๋ยวเราแกะดูก่อน แต่ตัว refurbished เนี่ย จะ ตะแกรงด้านหลังมันจะเปลี่ยนไปนะ จะไม่เหมือนอันเดิมนิดนึงนะครับนี่ตะแกรงด้านหลังนะครับ จะไม่เหมือนของ ตะแกรงของ ตัวใหม่ประมาณนี้นะฮะ อืม เดี๋ยวเราแกะดูกัน เดี๋ยวขอสลับกล้องกลับมา อ่า นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวเราแกะ ก็ตัว แอล สาม ออกมาหลายล็อตหลายรุ่นนะครับ ก็มี หลายรูปแบบนะครับ จาก dealer จีนก็ ค่อนข้างจะ มีหลายรูปแบบนะครับ ตัวนี้สว่าน ขันก็ต้องปรับให้ดีนะ อย่าให้มันทำให้น็อตเสียนะครับ ที่น็อตเสียนี่ไม่มีทางร้านทำแน่นอนนะครับ ของเราพิถีพิถันนะครับ โรงงานยังขันสู้เราไม่ได้เลยนะครับ ความพิถีพิถัน ในการดูแลเครื่อง แต่ต้องยอมรับว่าของ L เอ่อเครื่องขุดนะครับ พวกนี้มันเป็นเครื่องจีนนะ มันก็ดี แต่ว่ามันก็ยัง อาจจะไม่ได้แบบ perfect เท่ากับเครื่อง พวกยุโรปอเมริกาอะไรประมาณนี้ มันก็มีมาบ้างนะครับ ที่มีปัญหา นะครับ ก็สามารถส่งเคลมอะไรกันไปได้นะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นตัว เอ่อ แอล สาม พัทนะครับ เนี่ย อันนี้ตัวของ ที่เป็น refurbished นะครับ ก็ การ์ดก็พอได้นะครับ ประมาณนี้ นะ ประมาณนี้ ก็จะมีฝุ่นมาบ้างนะครับ ก็ยังสภาพใหม่อยู่นะครับ แต่มันจะมีเจอบ้างนะครับที่ refurbished อาจจะมีตรงนี้นะ ตัวนี้มีการเปลี่ยน ตัวของช็อคเก็ตนะครับ มา เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปย้ายกล้องนู้นดีกว่ากล้องนี้ไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะ มันก็จะมี ตัวของการ์ด แอล สาม ตัว refurbished นะครับ ตัวนี้ จะมีฝุ่นมาบ้างนะ ตรงนี้นะครับ ตรงช็อคเก็ตนะครับ เนี่ย มีรอยตะกั่วบ้างนิดหน่อยนะครับ เนี่ย มันก็จะทำความสะอาดมาแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่สะอาดเกลี้ยงดี นะครับ แต่ก็ถือว่า โอเคนะครับ ในระดับหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดเวอร์ชัน แต่ไม่ใช่ แอล สาม Plus Pro นะ เห็นไหม มันก็เป็นบอร์ด แอล สาม Plus ธรรมดา นะครับ ตัว refurbished แต่เราก็ได้ทำการหยุดล็อตของ แอล สาม Plus นะครับ ที่มันไม่มีโลโก้เนี่ย ไว้บางส่วนนะครับ เดี๋ยวจะทักหาลูกค้าอีกทีหนึ่งว่า เออจะเปลี่ยนเป็น refurbished ไหมนะครับ แต่จริงๆสภาพบอร์ดของ แอล สาม Plus Pro เนี่ยใหม่กว่านะครับ ตัวนี้ พอช็อคเก็ตมีสกปรกมีรอยตะกั่วบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็คือตัว refurbished นะครับ ก็คือตัวทำใหม่นะ เอามือสองมาบิ้วใหม่ แต่ตัวนี้เป็นผลิตใหม่นะครับ ตัว แอล สาม Plus Pro นี่ก็รันมาน่าจะ สักพักนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวของ ตอนนี้เราก็เลยขายเป็นตัว refurbished แทนนะครับ ก็ refurbished เนี่ย จะอยู่ที่ สองแปดเก้าร้อย นะครับ แต่ถ้ามือสองมันก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ ส่วนของใหม่ที่เป็นตัวนี้นะครับ จะอยู่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย เดี๋ยวถ้าเกิด ลูกค้าคนไหนที่เอ่อ เปลี่ยนเอ่อหมายถึงว่าเปลี่ยนเป็น refurbished นะครับเราก็อาจจะเอาของใหม่เนี่ยมาขายนะครับเพราะว่า เอ่อบางคนอาจจะเห็นว่ามันไม่มีโลโก้นะครับ ก็ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวสอบถามลูกค้าก่อนว่าจะเปลี่ยนหรือยังไงนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นี่เห็นไหมฝาของ แอล สาม refurbished เดี๋ยวผมขออ่าเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้รันไป สิบนาทีนะครับ ก็จะประมาณนี้ แรงขุดใช่ไหมตอนนี้มันขึ้นไปห้าร้อยยี่สิบนะครับ เอ็ม เอช แต่มันเฉลี่ยมันก็บวกลบประมาณห้าร้อย เอ็ม เอช นะครับ โอเค เดี๋ยวไว้ test ตัว refurbished ให้ดูอีกทีหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับหรือ test เลยดี เดี๋ยวก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวต้องประกอบก่อน นะครับ โอเคก็วิธีการเสียบนะครับ ตัว แอล สาม Plus ก็ประมาณนี้นะครับเสียบตัวแจ็คนะครับด้านบนให้ครบนะครับ แจ็คตรงนี้นะ ให้ครบเสียบช่องไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเสียบเอ่อ คู่เอ่อไม่จำเป็นต้องเสียบตัวช่องนะครับที่ถูก ไม่ต้องเสียบให้ถูกฝั่งนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเสียบว่าสลับช่องไหนก็ได้นะครับเป็นสิบสองโวลต์เหมือนกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เออเราดูยังไม่ดูบอร์ด control นะของ refurbished เดี๋ยวขอลองแกะดูก่อน Control refurbished ก็จะเป็นเนี้ยเป็น แอล สอง แอล สาม Plus นะครับ control ของ refurbished นะ ก็ ก็จะมีฝุ่นบ้างนะครับ อืม นิดหน่อยแต่ก็สภาพใหม่อยู่ ถือว่าทำมาใหม่นะครับ ใครอยากได้รุ่นไหนก็ inbox สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ ให้เราด้วยนะครับ ก็มีรุ่นไหนเข้ามาเราก็จะมารีวิวบอกเพื่อนๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ละเครื่องนะครับ อ๋อ เมื่อกี้ เราให้ดู control ลืมเปลี่ยนกล้อง นี่ control ตัวของ refurbished นะครับ อืม ดูรอบสองนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราใส่คืนก่อนนะครับ เนี่ยเนาะถ้าการ์ดอันนี้ refurb อันนี้ของใหม่นะครับ เพราะตอนนี้ Bitmain นะ มันอาจจะเป็นรุ่นล็อตเก่าแล้วนะครับ เขาก็เลยไม่ได้ทำกล่องมาแล้ว อันนั้นอาจจะเป็นล็อตที่เหลืออยู่นะครับ ที่เราสามารถเอามา ทำออกมาได้นะฮะ ต่อไปเราก็จะ เราก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แอล สาม พัทใหม่มันจะเป็นรุ่นนี้แล้ว เดี๋ยวก็จะมารีวิวเครื่องอื่นๆอีกนะครับ ถ้าเครื่องไหนเข้ามานะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ